มาวันนี้ผมมาแนะนำเรื่องเหรียญละกันว่าลักษณะเหรียญแบบไหนที่มันจะดูว่าจะเป็นอันอันตรายนะครับกับผู้ที่แบบเข้ามาในวงการ Crypto ใหม่ๆนะ ท่านใดทราบแล้วระวังแล้วหรือว่าบางท่านก็ชอบก็แล้วแต่เลยแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละท่านเลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนนะครับช่อง Panda มาตามดึกหรือว่า Crypto OK นะครับใน TikTok อันนี้นะครับ ก็ ลักษณะเหรียญเนี่ย ที่มันดูเป็นอันตรายครับข้อแรกเลยนะฮะที่ผมอยากเน้นกับย้ำกับทุกท่านเลยเหรียญที่มันราคาต่ำมากๆถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณไม่ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ถึงประมาณสักห้าบาทอะไรเงี้ยครับ ซึ่งทุกท่านเนี่ยเวลาเข้ามาในวงการ Crypto ใหม่ๆเนี่ยบางทีจะชอบที่จะซื้อเหรียญพวกนี้ที่ราคาถูกมากๆนะครับ เราซื้อ Crypto ครับเราก็เหมือนเราซื้อหุ้นบริษัทใดบริษัทหนึ่งเราต้องรู้พื้นฐานก่อนว่า บริษัทเนี้ยมันทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ ซึ่งเวลาเราซื้อเหรียญที่ถูกมากๆครับเราซื้อไปแล้วเนี่ยเราก็หวัง หวังลึกๆว่าเหรียญเนี่ยถ้ามันได้สัก เอ่อขึ้นมาสักบาทหนึ่งเนี่ยเราก็รวยแล้วนะฮะเราคิดกันแค่นี้คิดกันง่ายๆแบบนี้เลย แต่ถ้าจะเทียบกันจริงๆอะครับถ้าเหรียญพวกนี้ขึ้นมาบาทหนึ่งได้อะ Market Cap บางทีต้องเยอะกว่า Ethereum หรือว่าเยอะกว่า Bitcoin นะครับ ก็เลยต้องย้อนแนะนำว่าย้อนกลับไปดูว่า เฮ้ยบริษัทเนี้ยมันทำอาชีพอะไรทำยังไงถึงจะ Market Cap ไปเยอะกว่า Ethereum ได้ขนาดนั้นหรือว่าไปเยอะกว่า Bitcoin ได้ขนาดนั้น จะมีคนทั้งโลกใช้จนให้มันขึ้นอันดับสองอันดับหนึ่งอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่า นะครับ ถึงว่าวันนี้เราซื้อเยอะก็จริงอะครับ มันได้เหรียญมาเยอะก็จริงแต่ที่ถืออยู่ในมือเราอะมันมีค่าจริงๆหรือเปล่าอยากให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับระวังกับเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ลองดูพื้นฐานศึกษาพื้นฐานเหรียญก่อนว่าเหรียญเนี้ย มันเอาไปทำอะไรได้บ้างหรือว่าบริษัทเนี้ยมันทำเกี่ยวกับอะไรนะครับอันนี้คืออย่างแรกที่ผมอยากแนะนำนะครับผมมีประมาณ สองสาม อย่างวันนี้ขออนุญาตดูนะครับกลัวจะตกประเด็นไปเนาะ อย่างที่สองนะครับ เหรียญที่ไม่ทะลุ all time high นานๆ นะครับ เหรียญที่มันแบบ อยู่มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ทะลุแบบ all time high ขึ้นไปสักทีหนึ่งซึ่งปกติมันประมาณไม่นานหรอกครับประมาณ หกเดือนปีหนึ่งอย่างเงี้ยก็ต้องทะลุ all time high แล้วถ้าสัก สองสาม ปีไปแล้วไม่ทะลุ all time high เลยเนี่ยแสดงว่าต้องมีอะไรแบบไม่ชอบมาพากลอะไรประมาณนี้ครับ มันต้อง มีติดคดีอะไรหรือเปล่าติดการบริหารหรือเปล่าติด เรื่อง supply หรือเปล่านะครับ ซึ่งมันก็จะโยงไปสู่อีกเรื่องนึงว่า เหรียญ อีกเหรียญหนึ่งที่อันตรายก็คือ อันนี้เป็นหัวข้อที่สามแล้วนะหัวข้อที่สามก็คือเหรียญที่มันปั๊มได้ไม่จำกัดอะครับ วันนี้เราเข้ามาใน ในโลกของ Crypto เนี่ย Bitcoin คือตัวตั้งต้นเนี่ยเราตั้งใจขึ้นมาว่า จะหลีกหนีจากดอลลาร์ที่เขาปั๊มได้ไม่จำกัดตอนนี้เข้ามาอยู่ Bitcoin เพื่อจะเป็น Safety Zone เป็น Store of Value ของเรานะครับแต่วันนี้เราเข้ามาถึงบางท่านก็ยังไปซื้อเหรียญที่มันยังปั๊มได้ไม่จำกัดอยู่นะครับเพื่อนๆลองไปหาดูผมไม่ไม่อยากพูดไม่อยากเอ่ยถึงนะครับ พอถ้าเราปั๊มได้ไม่จำกัดเนี่ย ข้อเสียมันคือไงสมมุติวันนี้เราซื้อไว้นะครับหมื่นหนึ่งหรือแสนหนึ่งก็ได้ นะครับแล้วถ้าเขาปั๊มไปอีกเรื่อยๆ มูลค่ามันไม่ขึ้นหรอกครับมันจะมีแต่น้อยลดน้อยถอยลงนะครับถ้าจะซื้อเหรียญพวกนี้ ซื้อดอลลาร์ซะยังเอาไปใช้งานได้ง่ายกว่านะครับหรือแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจเลยนะครับ แล้วก็ อีกสองเรื่องนะครับน่าจะเรื่องที่สี่เนาะเรื่องที่สี่คือ เหรียญที่ใหม่มากๆที่น่าอันตรายนะครับ ใหม่ถึงขั้นไหนใหม่ถึงขั้นที่ว่าเราไปคุยกับเพื่อนที่อยู่ในวงการ Crypto ด้วยกันแล้วเพื่อนไม่รู้จักนะครับ เหรียญที่มันลำดับประมาณสักสองสามพันอย่างเงี้ยซึ่งกลับไปเรื่องเดิมผมไม่ชัวร์ว่าจะเอาไปใช้อะไรหรือเปล่าหรือบริษัทนี้มันทำอะไรหรือเปล่า เราเข้าไปอ่ะถ้าสมมุติเราเริ่มได้ข่าวว่าเหรียญนี้น่าสนใจ ถ้าเราได้ข่าวว่าเฮ้ยอันนี้วงในมีเพื่อนๆบอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มอันตรายแล้วถ้าเราได้ข่าวมาแสดงว่าเขาอะทำกำไรกันไปเยอะแล้วบางทีเราจะเห็นตั้งแต่มันขึ้นไปประมาณสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่ะอันนี้ข้อสุดท้ายเลยข้อที่ห้าเหรียญที่อันตรายมากๆคือเหรียญที่เพื่อนบอกเพื่อนบอกโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยภาษาวัยรุ่นคือไม่รู้สี่รู้แปดอะไรเลยนะครับ ว่าเหรียญเนี้ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง อืมแล้วเขาบอกให้เราซื้อ เขาบอกให้เราซื้ออ่ะมันอาจจะเป็นเหรียญดีก็ได้หรือมันอาจจะทำกำไรได้ในระยะเวลาหนึ่งระยะเวลานั้นก็ได้แต่ณตอนที่เขาขายอ่ะบางทีเขาไม่ได้มานึกถึงเราหรอกครับเขาก็วุ่นจะขายของเขา เขาไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดได้แค่ไหนยังไงนะครับวันนี้เขาบอกเราซื้อได้แต่วันที่เขาจะต้องขายหรือทำกำไรเขาไม่ได้บอกเราบางทีเขาอาจจะซื้อตอนเช้าขายตอนเย็นก็ได้ อันนี้อันตรายมากๆอันตรายโคตรๆนะครับยังไงฝากให้ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ดูช่องผมอยู่เนาะด้วยความเป็นห่วงแต่ว่าท่านท่านใดอยากไปลงเหรียญอะไรก็ตามใจตามอัธยาศัยผมไม่มี ความสามารถจะไปห้ามอะไรอยู่แล้วแต่อยากจะฝากไว้นี้ให้ระวังไว้นิดนึงนะครับคุณลักษณะพวกเนี้ยมันจะอันตราย นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งใน ช่อง Panda มาตอนดึกและ Crypto OK นะครับทั้งใน YouTube แล้วก็ใน TikTok แห่งนี้นะครับใน YouTube ฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาลงคลิปใหม่จะได้เห็นเลยนะครับแล้วก็ยังไม่ลืมเหรียญต่างๆเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆที่สอบถามผมไว้ในคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ